ดาราสาวส่งกำลังใจหลังคุณแม่เฟ้นหนุ่มตรวจเจอก้อนเนื้อที่ตับ ออกมาโพสต์ภาพคู่คุณแม่อวยพรวันเกิดปีที่ 63 สำหรับพระเอกหนุ่มมีนพีรวิทย์ อรรถชิตสถาพร หลังจากอ่านเคปชั่นจบเฟ้นพร้อมการส่งกำลังใจให้อย่างรัวๆเมื่อคุณแม่ตรวจพบก้อนเนื้อบริเวณตับ โดยโพสต์นี้มีนเขียนแคปชั่นว่ามากกว่ามากกว่ามากกว่า happy 63 ปี @kinty 085 ปีที่มาพร้อมเนื้อร้ายก้อนเล็กๆในตับแต่เดี๋ยวมันก็จะโดนผ่าแล้วเพราะเรากายพร้อมใจพร้อม เงินพร้อมหรือเปล่า555แข็งแรงแข็งแรงจะได้มีแรงบ่นลูกบ่นหมาไปนานๆหลังโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปดรีมอภิชยาเฟ้นสาวของมีนได้ส่งกำลังใจให้คุณแม่ด้วย